วยฟริ้งนะครับ สวยเกินคาดครับ สวยฟริ้งเกินคาด นี่ครับผมครับ นี่แหละ สวยสดงดงามครับนี่ไงเห็นไหม ในใจผมนี่แขนหลวงปู่ทวดองค์นี้ก็โชคดีมากนะครับ ได้หลวงปู่ทวดที่สวยสดงดงามนะครับ ผมดูความเก่านะครับผมดูพระนะครับ ปั๊มก็ปั๊มโบราณเนี่ยผมก็ดูความเก่าผมก็ดูรอยแกะรอยต่อยันนะครับดูเหรียญ ดูอะไรเขาก็ดูกันรอยต่อยันไม่ได้ถอดบล็อกไม่อะไรนี่ก็โอเคนะครับ ความคมมีมิตินะครับ อย่างนั้นก็โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองส่องนะจะได้ไม่ได้นะเดี๋ยวได้ลองดูนะ ส่องแบบ ขยายน้อยๆมา ผมลองส่องดู เห็นไหมครับ เห็นไหมครับโลหะเก่านะครับ เห็นไหมครับโลหะเก่าเนี่ยเกิดพายใช่ไหม ปลายนิ้วนี่คมมากนะครับ เห็นไหมตัวทอนะครับปลายนี้เห็นไหมคมไหม เห็นไหมครับ นี่แหละคือโลหะเก่าผมชอบเก่าๆโลหะเก่าๆอย่างเงี้ย เนี่ย ทองหลวงผสมเก่าๆทอจุดเห็นไหม ดูดอกบัวนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับผมครับทอจุดเห็นไหม นี่ครับโลหะเก่าเกิดพายนะเห็นไหม เห็นไหมครับผมครับ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม โลหะเก่าต้องเกิดพายอย่างนี้ครับเห็นไหม ปลายนิ้วก็โอ้ไอสวยครับ เห็นไหมรอยแตกตรงจีวรลงมาเห็นไหม โลหะ ทองแดงไอทองเหลืองเวลาปั๊ม เขาจะแตกนะครับ เห็นไหม นี่โลหะแตกพายคมนะครับ ไม่ใช่เหรียญหล่อนะครับเหรียญปั๊มนะครับ ทองเหลืองเก่าครับเห็นไหม ความคมของนิ้วเห็นไหม เห็นไหมครับ ดูหน้าเอาดูหน้าเอา เห็นไหมครับความคม ในตาก็มีเม็ดเล็กๆนะครับในตานะครับมีเม็ด ตาข้างนี้นะครับนะมีเม็ดเล็กๆ นี่ครับโลหะเก่าโอ้สวยมากองค์นี้ครับดูแขนครับดูจีวรนะครับเห็นไหม จีวรนี่ก็คมนะครับคมกิ๊บเลยไหม แต่โลหะเก่าๆเห็นไหม เนี่ย โลหะได้อายุนะครับ ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับว่าปั๊มพศไหน <laughs> ผมพูดถูกไหมล่ะ โลหะมันได้อายุหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม มันไม่ต้องพูดถึงแล้วว่าปั๊มพศไหนแล้วเนี่ย ยุคต้องเก่าๆแน่นอนเก่าแน่นอนครับ 2,500 นี่ไม่ต้องพูดถึงแล้ว 2,505 นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยไหม ในลูกตาก็มีเม็ดเห็นไหมเม็ดเห็นไหม มีเม็ดนะครับในลูกตานะครับ ขนาดเหลี่ยมปั๊มนะครับ ส่องให้ดูก่อนนะ เห็นไหม นะครับโลหะเก่าๆเก่าพระเก่าจริงๆนะครับผมไม่ได้พูดเล่นนะ เห็นไหม เห็นไหมครับความลึกมีมิติเห็นไหม เห็นไหมครับโลหะเก่าๆนะครับเห็นไหม นี่ครับผมใช้พระเก่าๆอย่างนี้ครับ นี่ครับขึ้นคอนะครับเห็นไหม ไปไหนมาไหนเคี้ยวคาดตลอดนะครับพระอย่างนี้นะครับหลวงปู่ทวดนะครับประสบการณ์เยอะ ดูหน้าของท่านนี่ก็สวย อยู่ในเลี่ยม ส่องยาก เห็นไหมครับ เป็นลักษณะนะครับ นะครับโลหะเก่าๆอย่างนี้นะครับผมเห็นไหม ดูด้านหลังครับด้านหลังยัน นะครับผมครับยันตั้งคมอย่างนี้ไหม คมกิ๊บเลยยันเห็นไหมครับ